โอ้ย อ่ะกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องระเบิดสุขูสู่คนเนาะ วันนี้เปิดภาพมาก็อยู่ที่ทงไฮทงนาคือเก่าพี่น้องเอ้ย หลังจาก นอนอยู่หน้าพี่น้องคืนนี่เนาะนอนอยู่หน้าเพราะว่า ออกมาเยี่ยงเขียดพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิเฮ็ดกินเนาะเพราะว่า <coughs> เขียดไปเยี่ยงเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย ได้อยู่พออยู่พอกินเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเนาะอยู่ที่ทงไฮทงนาคือเก่าพี่น้อง เพราะว่าเมื่อคืนนี่นอนอยู่สองคนนอนนอนกับพ่อใหญ่เนาะ แต่ว่าพ่อใหญ่เป็นยางเข้าบ้านพี่น้องก็เลยอยู่ผู้เดียวมื้อนี้ ชีปิ้งเขียดเนาะ ชีปิ้งเขียดทาเซามิ้วเพิ่น ตอนนี้เซามิ้วเพิ่นกำลังย่างมาเนาะพี่น้อง ย่างมากับลูกกับหลานเนาะ เขียดบ่เพิ่นเองเยี่ยงคืนนี่ก็ได้เนาะพี่น้องเห็นบ่พี่น้องนี่เนาะ โอ้ย เห็นบ่พี่น้อง เพราะว่าแบ่งเมื่อกินเนี่ยเนาะ แบ่งเมื่อให้ แม่ใหญ่อยู่บ้านแน่ ตัวนี้หันจงไว้ปิ้งเนาะพี่น้องตอนนี้สิปิ้งถาเสาแดงเพิ่น หลังจากปิ้งข้าวกินข้าวแล้วก็สิ ลงไปอั่นสอนแยงเนาะพี่น้องสอนแยงมากินตอนเที่ยงจะหน่อย ตอนนี้กำลังสิกินข้าวข้าวเช้าเนาะเวลาเก้าโมงสิเข้าสิบโมงแล้วแหละ ได้เขียดอยู่ประมาณนี้เพราะว่า เที่ยงคืนนี่ จงไว้กินเนาะเพราะว่าแบ่งมื้อบ้านนำแน่ มาพ่อเองก็สิปิ้งเขียดเนาะปิ้งเขียดถาเช้ามิ้วเพิ่น เพราะว่าเพิ่นยังย่างมาเนาะ อันนี้ก็น้ำเนาะบรรยากาศอยู่แถวตรงไร่ตรงนานี่แหละเนาะ เพราะว่า เมื่อคืนนี่นอนกันเนาะวานนี่เพิ่นฝนตกฟ้าฮ้องเนาะพี่น้อง ฟ้าฮ้องแห้งฝนตกก็บ่แห้งปานใดเนาะ ตกคราวเดียวคราวเดียวแล้วก็เซาเนาะเพราะว่าฝนตกลองช่วงนี้เนาะ กำลังสิปิ้งเขียดพี่น้องเอ้ย ขาเขาเนาะพี่น้องเขาอัน เพิ่นกำลังบาดนี้ย่างมาเพื่อสิฮอด ป่านนี้ยังบ่เห็น จะพากันเห็นหยังอยู่เนาะ จะหน่อยกินข้าวแล้วก็สิลงไปสอนแยงพี่น้องเอ้ยสอนแถวน้องนี่แหละ ว่าสิเอามากินเพลเนาะกินเที่ยงนี่แหละสอนกุ้ง มาเฮ็ดกินเนาะ ตัวนี้กินเฮ็ดกินตอนเช้าเวลาสิบโมง เก้าโมง ป่านนี้เช้านี้เพิ่นยังบ่เห็นมาอยู่ ว่าเยี่ยงคืนนี่ก็พอได้อยู่เขียดพี่น้องเอ้ยแต่ว่าจงไว้ แต่ว่าจงไว้ให้อัน เพิ่นปิ้งเพิ่นอยากเมียอยาก อยากกินปิ้งเนาะ ก็เลยสิปิ้งขาเพิ่น เรากินแล้วเราก็สิไปหาสอนเนาะพี่น้อง ประมาณส่ำนี้เนาะ แต่ว่าก็ยังอยู่พี่น้องอยู่คลองนี่ ตอนนี้เราก็ล้างล้างแล้วก็สิซาวเกลือเนาะ ล้างล้างก็ใส่เกลือใส่แป้งนัว เดี๋ยว นะ แล้วเรียบร้อยพี่น้อง สิลงไปปิ้งมันพี่น้องเอ้ยไป ปิ้งกันเลยเนาะ ไปตอนนี้ก็บ่าวพอนี่ก็มาปิ้งเขียดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ป่านนี้ยังบ่ น้องโอ้ กำลังย่างมาเนาะ เจ้าก็รอท่ากินข้าวก็เย็นสวยเนาะพี่น้องกินสิสิบโมงเก้าโมงครึ่งแล้ว หิวข้าวก็บ่หิวข้าว ท่าข้าวเนาะพี่น้องเอ้ยข้าวเพิ่นถือมาแต่บ้านเนาะ พู้น หากะย่างต๊องแต๊งต๊องแต๊งต๊องแต๊งไผกะตาย่างมา พู้นบ่าวพอนี่ก็อยากข้าวนี่ ถือติบข้าวย่างต๊องแต๊งต๊องแต๊งมาเนาะ เพราะว่าคนถือผ้าพี่น้องเอ้ยย่างก็ธรรมดาเลยเนาะ ย่างช้าได้จักหน่อยหนึ่ง คนถือผ้า ย่างมา เฮ็ดหยังคือเหิงแท้ แม่ม่านเนาะ <laughs> แม่ม่านกำลังย่างมาแต่แต่บ้านพี่น้องฮอดแล้วฮอดแล้ว
เจ๊ะ เจ๊ะ
ฮอดแล้ว
เขาเองตัวจะให้มา
เดี๋ยวก็ปิ้งเขียดนี่เนาะเพราะว่า
บืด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 
ข้าวก็มาแล้ว สิได้กินข้าวแล้วพี่น้อง เพราะว่า ตอนนี้ข้าวมาแล้วเนาะ
แน่นอน
มาถามเพิ่นก่อนบัดนี้เนาะ ว่าเพิ่นสำได้เพิ่นมาเนาะ รอกินข้าวแต่หึงล่ะ ไปใส่บักที
นายน้อยเพิ่งว่ามันมันจะกินกับท่านหลักการทั้งนั้น
ฮะ นี่ตอนนี้เพิ่นมาแล้วเนาะ เพิ่นอยากข้าว
โอ้
เหมือนม่วนได้นอนคืนนี้ได้
อืมแต่อะไรเนาะ เย็นเลยเนาะนี่เย็นเหมือนบรรยากาศคักอะไร
เย็นบรรยากาศดีๆเพิ่นว่า เพราะคนเคยนอนอยู่นาเนาะเพิ่นอยู่บ้านบ่ได้ออกมาหาหาก็ออกพี่น้องเอ้ย เออหาก็ออกมาเห็นนาพู้นนั่งชมวิวเนาะ เอาสบายนี่เฮ้ยสบายดีแน่
แม่ถุงเฮาสิ
อืม
ถุงจอยจ้ามาถุงเฮา
อยู่ไส
อันนั้นนะ
บ่เลี้ยวสิเห็น
อะไร
ถูกได้กระเป๋าเด้
อืมไปเอาไหม
เออจ้ะ
ไอ้นกเจ้าไอ้เอ้เนี่ยนกเจ้าคนนึง
อืม อืม
อื
นี่เนาะ
ม
มาฮอดก็ชมวิวเลยเนาะพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ออกมานาแต่ง้เหิงแหละ
โอ คักอะไร
วันนี้เพิ่นออกมาก็ว่าม่วนหลายคักหลายเพิ่นว่า
ให้น้องเฮยสิเฮ็ดให้หน้านั่นนี่เป็นเฮ็ดละ
ครับ จักหน่อยกินข้าวแล้วบ่พอเองก็สิลงไปหา สอนพี่น้องเอ้ยสอนกินกุ้งก่อน อยากกุ้งจักหน่อยสิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่ามันสิได้บ่หรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง้
อืม โอ อื
อืม
ม
นกกัด งออยู่เนาะพู้นกนกขะยางขาว
ดีแล้วเฮ้ยได้หายนี่บ่ต้องเอาน้ำยามันมันดีเฮาได้หายยานี่ยาน้ำน้อย
พู้นเนาะ อืมให้เดี๋ยวแล้วมันบกตัวพุ่นมันบกลง
โหนไปเสร็จ <laughs> ยามตุ่ม
ไปพี่น้องเดี๋ยว บ่เพิ่นเองก็สิไปพริกมีเขียดแล้วกินแล้วก็สิพากันกินข้าวแล้วก็สิพากัน ลงไปหาสอนแยงเนาะ
อืม
สอนเอากุ้งก่อนพอได้มากินจักหน่อยกินตอนเพลเนาะพี่น้องเดี๋ยวบ่เพิ่นเองก็สิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ
แค่น้อยนี่ อืม
ตอนนี้สามีเพิ่นก็มาแล้ว เนาะ
เฮ้อคักอะไรอือ
นอนอยู่หน้าพี่พี่น้องเอ้ยเด้ นี่กับบอลเฮาเนาะซื้อดอกไผ่มาเด้ สิบสองโวลต์ แล้วก็มาต่อใส่ลงมานี้ ใส่สายไผ่เนี่ยเนาะอันนี้ตอนนี้ก็สาม
หันสนามกินทางสนามบ่
สามสามขีดเนี่ยเนาะ เป็นสากเฮาปลาอยู่เทิงพี่น้องอันนี้ต่อสายลงมาเนาะ
อ๋อ
ไปเดี๋ยวพ่อนี่ก็
นี่กินน้ำแข็ง
กินเลย
อันเนี้ย
เออ
ใช่เอามาดูหาผักฮะ
แจ๊ก็กินกับกงกับข้าวสิ อื
อืม
มหรือมาเฮงยังมาเป็นเธอไปนี้ไปก้าหยาบ่หยานั่นนี่ก็ได้เบิ่งดู
เอา
มาพี่น้อง แล้วแล้วเนาะนี่ ปิ้งเขียดเนาะพี่น้องแซ่บๆนี่
เออนี่เนาะอันนี้กระเจว
เออแล้วก็แจ่วพี่น้อง แจ่วแซ่บๆเนาะกินกับ ปิ้งเขียดอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องเอ้ยกินแบบ
กุ้ง
ธรรมชาติธรรมชาติเลยแบบกินให้กินเองเลยนะพี่น้องนี่ เนาะไม่เขียดโตมากใหญ่พี่น้องเอ้ยพูด ตำแจ่วแซ่บๆเนาะ มีผักสมิกหน่อยนึง ผักสมิกเนาะมากินน้ำกันไปพี่น้อง
ลุยเลย
มากินน้ำกันเลยเนาะมาลุยกันเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
มา พี่มันมาบ่
โอ้ไอ้แม่นี่ฟองไง
แม่นดิ
อืม กินพี่น้องมาครับสบายดีพี่น้อง
เยอะ
เฮ้ยอันนั้นแห้งแซ่บเนาะบ่มีหดหยา อืม
มาพี่น้องกินข้าวน้ำกันเนาะ
เอาเวลาปีนี่ อืม
โอ้ปีนเขียนใหม่แต่บานพี่ยังมามาเว้ย
ถ้าลูกไปเอาเดี๋ยวไปลูก
ลูกปีนนะครับ
นี่ลงมาทางนี้ดำเลยไล่ไปเอาเดี๋ยวลูกเลย
โอ้ปีนขางหลังมันเขาเด้อ
อืม
อยากเขา เดี๋ยว
เค็มบ่ เขาเห็นพอดีแล้วจะไปเติมเกลือ
เรียกกับหัวก็ไม่โอ้เนี่ย
อโพนเอิญขี่รถฮอนฮอนน้องโพ
ตัวขี่ปะ
ขี่เลยทำนะไม่ได้แต่ขี่มันมันละเป็นก็เป็นหามันไปไปว่า ไอ้คนที่นั่นเคยเคยดำเลย
เบิ้งห้ามเบิ้งเบิ้ง
ทางล่างมันได้ลูกบังลุง
ข้างหลังแม่เอาเยี่ยมเอาอีก เอาเยี่ยมเอา เออ พอ
อืมแซ่บเด้อมันค่ะ
เรื่องอะไรคุณ
ลองกินคำเดียว
นี่เบิ้งแล้วเป่าหกเต้นเขาเป่าแล้วแล้ว
อืม
หึ เห็นแล้ว
ดัก
หัวเลย
อืม
เอา
ปีกายมันบ่ได้เป็นในนี้เนาะเฮ้ยเนาะหญ้าลายแห้งปีกายเนาะ
ว่า
ไปเอาเห็ดอันตะรดของหมาออกหั่นนะ
เรื่องสวิต
อืม
อยากเขาแห้ง มา
พาแม่ครับ
แต่ข้างหน้าเขา มาเพิ่มเลยมันต่ำ
จะบานบางได้
อืม บนเล่มต่ำชอบเยอะ
แต่จอกกำลังขึ้นเนาะ ให้จะยางอยู่แต่กำลังขึ้นมาไปเนี่ย
มันมาโดดมาเลย สิมางเที่ยงหอยสิมาบกเที่ยงตัวเอง <laughs> บัดยามมันก็มาเที่ยงตัวเองไปบกเที่ยงเลยผม เอาเห็น
บริมาไม่ค่อย
แล้วเขาดูเขาหาปกเลยของฉัน ปกคนบอกเอง
ก็จะประกาศเองว่าตัวในเสา
ภาษาขาวก็เจอมากอะมันโอเคมากเอากับปีนได้แต่
เลย
แต่เช้านี้กินตำบักหุงเนี่ย
มันถึกไปด้วย มันถึกด้วย
แต่เช้านี้กินตำบักหุง
มันก็เนี้ย
ให้เพื่อ กินแจ่วนี่ละ
ฮะ
เลยกะ